สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ COME WITH ME Howto นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูพืชผักสวนครัวนะครับ บางคนก็ถามว่า เอ๊ะ เห็นแนะนำให้ปลูกนู่นปลูกนี่ บ้านตัวเองนี่ปลูกบ้างหรือเปล่าอะไรเนี้ย วันนี้ก็เลยจะพาไปดูว่าที่บ้านเนี่ยปลูกอะไรบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มะม่วงสามฤดู เป็นไงล่ะ <laughs> นี่ มะม่วงสามฤดูนะ กินได้ทุกฤดู มะนาว นี่ มะนาวของจริง ของจริง มีมะนาวก็ต้องมีมะกรูด เนี่ย ใบมะกรูด ใบมะกรูด เนี่ย ใบมะกรูดชัดๆ อันนี้เขาเรียกขนุนนะครับ ขนุน ปลูกแล้วดี ปลูกแล้วจะทำให้คนรักคนเมตตาสนับสนุน
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเคยเอาละวะเอาละเว้ย ได้ลูกเคยเป็นคนตาย ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเคยเอาละวะเอาละเว้ย ได้ลูกเคยเป็นคนต ถึงหน้าตาเบลอๆแต่ว่ามันก็รักจริงจะไม่ทอดไม่ทิ้งให้เธอนั้นต้องเสียใจหัวใจดวงนี้ที่มันอยู่ข้างซ้ายอีกไม่นานพี่จะย้ายให้ไปอยู่ข้างเธอพอมีสิทธิ์ไหมถ้าอยากให้ได้มาเป็นแฟนอยากให้พาเดินควงแขนไปเที่ยวลาดเปิดท้ายพี่อีสวมแว่นทองที่นิ้วนางข้างซ้ายพอ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผักสวนครัวที่บ้านนะฮะเนี่ยถ้าเราอยากจะทำกับข้าวหรือทำอะไรกินเนี่ยเราก็เก็บผักเก็บอะไรจากที่บ้านทำกินได้เลยนะฮะถึงไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ก็กินผักล้วนๆเนี่ยก็ได้นะฮะแต่ถ้าอยากอร่อยขึ้นไปอีกก็เพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไปก็สามารถประกอบอาหารได้สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิป Howto แบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กด like เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM ทู ด้วยสำหรับวันนี้ CWM ทู ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บายบาย
All right, you ready?
Street Fighter six.